Now arriving at Southern Cross.
สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้นะคะ มุกพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่เมลเบิร์นค่ะ วันนี้เรามากันที่ร้านแรกนะคะ กับร้าน Capitalist and Co นะคะ ร้านนี้อยู่แถวแถว Brunswick ค่ะ ร้านมีแค่นี้เลยนะคะ เป็นหน้าต่างเล็กๆแบบนี้ค่ะ
I'm just gonna pretend that this is one.
ก็เป็นแบบเรียบง่ายนะคะ มีเก้าอี้นั่งข้างนอกประมาณ สามสี่ โต๊ะนะคะ ไม่มีด้านในนะคะ ตอนแรกที่มุกมาครั้งแรกก็งงว่า อ้าว แล้วเราเข้าไปนั่งข้างในไม่ได้หรอ เพราะว่ามันข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนบ้านนะทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วคือนั่งได้แต่ข้างนอก ร้านที่สองที่เราพาไปนะคะ คือ Just Love นะคะ ร้านนี้อยู่ไกลหน่อยนะคะ ขับรถออกมาจากในเมืองประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยจะทุกอย่างจะดูแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กไปหมดเลย แบบแต่งน้อยๆแต่น่ารัก แล้วก็ร้านเนี่ยจะมีดอกไม้ขายด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นดอกไม้สไตล์แบบสไตล์นี้นะทุกคน ส่วนเราก็สั่งเครื่องดื่มมาดื่มกรุบกริบนะคะ แล้วก็สั่ง corn cheese ที่มันเป็นแบบครอฟเฟิลอะทุกคน ที่นี่เหมือนจะเป็นคล้ายๆกับเอาเกาหลีมา mix mix นะ อย่างอันนี้มันก็จะเป็นซอสแดงของเกาหลีนะทุกคน แล้วก็มุกสั่ง on top มาเป็นแซลมอนข้างบนนะ อันนี้เป็นสปาเกตตีที่อร่อยมาก เป็นแบบเผ็ดนิดๆนัวๆหน่อย แล้วก็มีแซลมอนอยู่ข้างบนนะคะ อื้อหือ มัน มันดีอะร้านนี้มีเค้กนะคะ แต่ว่าห้ามใจเอาไว้นะทุกคนว่าไม่ได้สั่งนะคะ ก็เลยได้แต่ดูรูปมา
ตอนนี้กำลังจะไปซื้อเบเกอรี่ไปทานที่ออฟฟิศตอนเช้านะคะ ไปดูกันว่าหมดเงินเท่าไหร่
นี่คือหนึ่งในร้านเบเกอรี่ที่โปรดมากๆ เพราะอร่อยทุกอย่าง ช็อกโกแลตครัวซองคือที่หนึ่งกับ special ที่เขาจะเปลี่ยนไปทุกๆอาทิตย์ อัลมอนด์ครัวซองก็อร่อย มันจะมี filling ข้างใน ส่วนที่ชอบที่สุดคือ Apple Turnover
Pain au chocolat and yeah and one ham and cheese croissant please. On card please.
มุกก็ซื้อไปทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ เพราะว่าซื้อไปฝากเพื่อนที่ออฟฟิศด้วยนะคะ กาแฟที่นี่ก็โอเคนะคะ แต่ว่ามุกจะเน้นที่ร้านนี้จะเป็นพวกของทานมากกว่า แล้วก็จะมีพวก wrap chicken wrap มี pork wrap ที่แบบก็อร่อยเหมือนกันทุกคน คือวันที่แบบว่าอยากกินแบบอะไรแบบนี้ก็จะมาร้านนี้นะคะ Via Porta ค่ะ นี่นะคะจัดมา สาม ชิ้นค่ะ
เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ซื้อมาทั้งหมด สาม ชิ้นเพราะว่าให้ออนเดรนะคะ ให้เบรดแล้วก็ให้ ให้โมโม่นะคะ โมโม่คือลูกชายของออนเดรนะคะ โมโม่ชอบกินช็อกโกแลตครัวซองมากๆนะคะ ร้านนี้อร่อยเวอร์ทุกคนอยู่แถวแถว Glenferrie Station นะคะทุกคน เดี๋ยวมุกกำลังจะขึ้นรถไฟไปทำงานนะคะ เพราะว่าไม่ขับรถค่ะ ไม่ไหว วันนี้ต้องเข้าเมืองตอนเย็นไปกันนะ
ใช้ชีวิตที่เมลเบิร์นด้วย Public Transportation นะคะ ก็คือจะต้องมีบัตรนี้นะคะ เป็นบัตร Myki มุกซื้อน่าจะปีละหลายอันเหมือนกันทุกคน เพราะว่าบางทีก็ลืมบ้างหายบ้าง บัตรอย่างเดียวเนี่ย หก ดอลนะคะ แล้วก็เราต้องเติมเงินต่างหาก วันนี้ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทานอะไรที่แบบว่า กรุบกริบเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ เราต่อคิวเข้ามาแบบนี้ แล้วก็เลือกเมนูจากข้างหน้าเลยว่าเราจะเอาเป็นข้าว เอาเป็นอูด้ง เอาเป็นแกง เอาเป็นอะไร แล้วก็มาใส่ท็อปปิ้งแบบนี้นะคะ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอากี่อย่าง เขาจะชาร์จเงินเราตามเมนูหลักอูด้งที่เราเอามา แล้วก็เนี่ยค่ะ พวกของท็อปปิ้งนู่นนี่นั่นต่างๆ เขาก็จะชาร์จราคานะคะ สรุปคือก็ไม่ได้ถูกนะทุกคน เพราะว่าดูมุกกินดิ <laughs> คือแบบของทอดโหลดมาเต็มที่เลยนะคะ ก็คือว่าไม่ได้ถูกนะคะ ประมาณนี้ประมาณ สิบเจ็ด ดอลนะคะ จ่ายไปก็เหมือนกินอาหารแบบทั่วไป อันนี้เรามาต่อกันที่ Bridie นะคะ ก็จะเป็นบาร์ที่มุกชอบมาเหมือนกัน ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นพวก pre-prep cocktail เอาไว้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าร้านนี้นะคะที่ชอบเพราะว่าเขาชอบเอาพวก native ingredient ของออสเตรเลียทุกคนแบบอะไรที่มันเป็นของ native ค่ะ เขาก็จะเอามาผสมทำเป็นค็อกเทลนะคะ อันนี้ที่มุกทานไป อันนี้จะมี pepper berry แล้วก็มีอะไรอีกจำไม่ได้เหมือนกัน ข้างบนจะเป็นเจลลี่อยู่ข้างบนนะคะ ไม่ค่อยมีคนทุกคนแปลกมาก
วันนี้วันหยุดนะคะ ทุกคนก็มาเดินเล่นนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในเมืองเดี๋ยวจะไปค็อกเทลบาร์เบาๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปโผล่ที่ไหนนะคะ และบนนั้นค่ะ นั่นค่ะคือที่ที่เราจะไปกันนะคะ Good Haven Bar ที่เราจะไปกันนะคะ เราต้องข้ามถนนไปก่อน การข้ามถนนที่นี่ก็แสนจะง่ายนะคะ รอให้ไฟเขียวเราก็เดินข้ามค่ะ ส่วนรถ tram ถ้าในเมืองเขียนว่า free tram zone คือในโซน tram ฟรีเนี่ยเราไม่ต้องเสียเงินนะคะ เราไม่ต้อง tap ก็ได้ นี่นะคะ Good Haven Bar ที่เราจะไปกันจ้ะ ต้องเดินขึ้นไปผ่านร้านเนื้อก่อนนะคะ ผ่านร้านบาร์บีคิวก่อน เดินค่ะเดิน เสียงเหมือนคนจะเยอะนะข้างบน เดี๋ยวไปดูกันว่าคนเยอะไหม ถึงแล้ว คนเยอะชัวร์คนเยอะแบบ ไม่มีที่ยืน <laughs> ยอมแพ้ก็ได้ เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นนั่งกันนะคะทุกคน เมลเบิร์นบาร์เยอะมาก รับรองว่าเรามีที่ไปแน่นอน เรากำลังเดินเข้ามาในเลนเวย์นี้ซึ่งน่าจะถูกที่นะคะ เมลเบิร์นจ้าเมลเบิร์น ตอนนี้เราอยู่แบบน่าจะแบบไชน่าทาวน์ถ้าเรามองไปไชน่าทาวน์แน่นอนไม่ผิดเพี้ยนก็นะ ขอดูทิศก่อนว่าเราจะไป ที่ไหน ฝั่งโน้นนะคะ หนึ่งแปดศูนย์หก เป็นบาร์โปรดของดิฉัน ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นเลย แต่ว่าเราจะไม่ไป เราจะไปอีกที่หนึ่งที่เป็นที่โปรดของเราเหมือนกัน อยู่ในเลนเวย์เล็กๆข้างหน้าตรงนั้นจ้ะ อย่างร้อนอะ Place นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเลี้ยวเข้าไปทางซ้ายนะคะ เปิดหรือเปล่าก่อน ยังไม่เจ๊งใช่ปะ หรือเจ๊งไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือมันจะอยู่ตรงนั้นอะ ตรงประตูเนี้ย <sighs> ฉันน่ะมีความรู้สึกนะเธอ ว่าเขาก็คือ อ๋อนี่มันคือร้านนี้ ซึ่งยังไม่เปิดจ้ะ เฮ้ย วันนี้คือวันแห่งความสิ้นหวังไปที่ไหนก็ยังไม่เปิด ไปค่ะ อย่ายอมแพ้โอเค ขึ้นไปมาแล้ว แล้วก็กลับลงมาแล้ว เพราะว่าเธอบาร์เขาเต็ม ตอนนี้คือคนไม่มี booking ไม่มีที่นั่ง ฉันก็เลย อ่ะ ฉันจะไปที่สุดท้ายสำหรับวันนี้ ถ้าฉันไม่ได้นั่งฉันจะกลับบ้านแล้ว จะไป หนึ่งแปดศูนย์หก นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้นั่ง จะได้จิบอะไรไหม ในที่สุดก็ได้นั่งนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์หก ตอนนี้เป็นเมนูแบบดนตรีนะคะ เป็นเมนูใหม่ เมื่อกี้เขาก็มาอธิบายว่ามันจะแบ่งเป็นพวก สไตล์ของ music นะคะ เขากำลัง experiment ในเมนูอันใหม่นี้อยู่นะคะ เจอกับแผ่นซีดีที่เอาไว้สแกนเมนูอาหาร เมนูวิสกี้นะจ๊ะ เดี๋ยวขออ่านเมนูก่อนนะว่าจะกินอะไรดี ไปค่ะอ๋อ adult หนึ่ง ต้องเลือกเวลาด้วยเหรอ จ่ายเงินจ้ะ โดนแล้วจ้ะ ได้ตั๋วไปแล้ว ไม่ได้อะไรเยอะแยะไปหมด Hi. Is it this one? No. That's the one. Thank you. ปลาน่ารักมากดูสิเห็นมาก่อนเลยอะเลือกอะไรจ้ะ จะดูจากหน้าต่างไหน นี่ไง jellyfish โอ้ย มันจะมีเหมือนกับจอที่อยู่ด้านหลังกับอันเนี้ยที่เป็นของจริง โอ้ยของจริงคือสวยมากเลยอ่ะ คน อุโมงค์ ว้าว โอ้ยฉลาม เวียนหัวยัง อย่าเพิ่งเวียนนะ ฉลามด้วยจ้า นี่เรากำลังจะไปดูเพนกวินกันแล้วนะคะทุกคน เขาบอกว่าให้ไปทางนี้ก็จะมีบ้านเพนกวินที่ ที่ไบรตันนะคะเป็นสัญลักษณ์ของคาเฟ่เมลเบิร์นนะคะ คือเดินมาทางนี้จ้ะ Continue the journey
Continue the journey ทุกคนเดินเลยทางเข้าไปดูเพนกวินต้องเดินย้อนกลับมาอีกรอบนึง เราต้องเปิดประตูเข้าไปแต่ว่าไม่ได้อ่านนะคะมัวแต่แบบทำคอนเทนต์อยู่นี่มัวแต่ถ่ายบ้านบ้านนี้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านเพนกวินกันค่ะ